Nutthaputtipong Kitsali
กับภูสมสนุกหน่อสวรรค์
ขอบคุณที่ส่งผู้โดยสารถึงจุดหมายปลายทางอย่างเห็นเวลาปลอดภัยและสะดวกสบาย
บางทีภูสมสนุกอาจจะเล่นเบสบ้าง
คุณทำให้แกร็บเป็นประสบการณ์ที่ดีกว่าสำหรับทุกคน
แล้วเขาก็จะเล่นเพลงด้วยนะครับ ไซมอนกาฟังเกล
นี่เป็นไงผู้โดยสารชม
จอห์นเดนเวอร์ ครอสบี้สติลเนช
ว้าวเราไม่ได้ล้อเล่น เพราะผู้โดยสารของคุณพูดถึงการบริการของคุณว่า
แล้วมีวันหนึ่งผมชวนเขามาออกรายการทีวีที่ผมผลิตอยู่ ชวนเขามาอัดเสียง
Super Thanks รถนั่งสบายมากค่ะ
มาที่ห้องอัดเสียงที่สตูดิโอ
ขับรถเร็วดี
เนี่ยเราบันทึกเสียงเพลงนี้กันครับ
ถึงจะไม่ค่อยนุ่ม
แล้ว ห้องอัดเสียงเป็นห้องอัดเสียงแบบ
เป็นกันเองสุภาพขับรถดีไม่ช้าไม่เร็วกลาง
สมบูรณ์แบบมากนะครับต้อง manual เยอะ เขาก็เลยวานผมไปช่วย
ๆ นี่ระดับห้าดาวเนี่ย
conductor เพลงให้ เพราะว่าเขาทั้งสามคนต้อง
ห้าดาวแปดสิบสี่ครั้งนี่
จับจังหวะให้พร้อมกันเพราะมันต้องร้องประสานเสียงกันคุณมาโนชทำนี้นะเอามือขึ้นเอามือลงเหตุการณ์แล้วมันมีความสุขจริง
เห็นยัง ขับไปแล้วเนี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบโลเนี่ย
แต่นั่นก็เพลง Helplessly Hoping ของ แล้วก็นึกถึงไมกี้สวิงนะครับผู้สมสี่จุดห้านี่นะครับ
ร้อยสี่สี่เที่ยวเป็นคนขับรถแกร็บห้าดาวเนี่ยเห็นว่า
ปีสองพันห้าร้อย
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะ ห้าสิงหาคมสองห้าหก สิบเอ็ดฉันเป็นคน
นี่เขาเมื่อก่อนเขาเล่นเพลงหนักๆนะเศรษฐาสุรฉายาเนี่ยนักร้อง
ประวัติ นี่พันหก สามสิบ เดี๋ยวจะหาว่าโม เห็นยังวิ่งได้วันหนึ่งเป็นพันๆ ไม่ต้องไปวิ่งหาผู้โดยสารด้วย จอดอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันก็เรียก วิ่งไป ห้าสิงหาคมสองห้าหกหนึ่ง เพลงเพราะเพลงเพราะ รถมีที่ชาร์จงี้ วิ่งเฉพาะกลางคืนนะ สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า น้องดำรง มาโนดพุทธปานเนี่ย กี้ไปหนามบินได้สามร้อยเอง เมื่อเจ็ดร้อยห้าสิบนะหนามบิน
Highway Star ครับคณะ Deep Purple เล่นกันหมดแล้วครับ วี ไอ พี ก็เล่น Kaleidoscope ก็เล่น The Fox ก็เล่น เอาเป็นว่าวงฮาร์ดร็อกเมืองไทยถ้าตั้งวงขึ้นมา
เมื่อกี้เติม แก๊สไป
Highway Star
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด
อะไรมาให้ทีวีดู
จากดงวันก็ส่องแสงถูกกิน จนสิ้นแรงแสงเรือน้อยนอนตามซอยโซโซ
น่าจะเป็นพี่เต่า
สิ้นสุดกันที น้องมีผัวไปนา แม่ดอกทอก็ว่า ให้ทางเพื่อบุญบุญแรง แม่จึงเอาใจเลย จากดงละวันก็ส่งแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเรือน้อยนอนตามซอยโซโซ อียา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 
ให้คนกับกาฟิล
นี่แค่รอบของบัตรธรรมดาบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคอย่าง
วุ่นวายวุ่นวายอีกแล้ว เข้าแถวเข้าแถว กี่โมงเนี่ย
ใครมาก่อน
วันนั้นสามสองวันนี้มาแปดโมง วันนี้สามหกเลย วุ่นวายวุ่นวายอีกแล้ว เข้าแถวเข้าแถว กี่โมงเนี่ย
ใครมาก่อน
วันนั้นสามสองวันนี้มาแปดโมง วันนี้สามหกเลย